มะกรูดครับคุณผู้ชมครับ มะกรูดร่วงเต็มพื้นแบบนี้ อย่าเพิ่งนำไปทิ้งนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะนำมะกรูดเนี่ยครับ ที่ร่วงหล่นจากต้นนะครับ จากต้นแบบนี้ครับร่วงเต็มพื้นแบบนี้ มาทำสมุนไพรไล่ยุงครับแบบง่ายๆครับ เราไม่ต้องพึ่งสารเคมีครับ ไปเลยครับไปดูวิธีทำการไล่ยุง โดยสมุนไพร โดยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับของมาใช้ในครัวเรือนของเราเนี่ยครับ สามารถนำมาไล่ยุงได้ด้วยนะครับ อันดับแรกครับมะกรูดครับ ส่วนน้ำส้มสายชูมันจะมีรสฉุนอยู่ข้างในนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำตาลทรายขาวครับ ส่วนสบู่ สามารถ ไล่ยุงได้ด้วยนะครับเราจะใช้สบู่จากธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเรามา ลงมือทำน้ำยาไล่ ยุงด้วยกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ ให้เราหั่นมะกรูดแบบนี้ครับเสร็จแล้วหาภาชนะครับ เราบีบแบบนี้ครับ บีบไปทั้งหมดเลยครับ เสร็จแล้วให้เราใส่น้ำส้มสายชูครับ น้ำส้มสายชูเราใส่ครึ่งแก้วนะครับ ให้เราใส่ลงไปเลยครับครึ่งแก้วครับ น้ำตาลทรายครับ น้ำตาลทรายเนี่ยสามารถใช้ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลทรายขาวก็สามารถนำมาไล่ยุงได้หมดนะครับคุณผู้ชมครับ ให้เราใส่ลงไปนะครับสองช้อนโต๊ะครับ แบบนี้ครับให้เราโรยๆแบบนี้ครับ เสร็จแล้วที่ขาดไม่ได้ครับก็คือสบู่ครับ สบู่นี่เราจะใส่เป็นหั่นนะครับสบู่ครับ เราหั่นแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วให้เราคนครับ คนส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เราได้แล้วครับคุณผู้ชมครับน้ำยาไล่ยุงครับนี่ครับ กลิ่นหอมมากเลยครับสำหรับเรานะครับ แต่สำหรับยุงนี่จะมีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นครับ เวลาเข้ามาตอมหรือว่ามันได้กลิ่นนะครับ มันก็จะหนีไปเลยนะครับช่วงหน้าฝนแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับทำไว้เลยครับ ไล่ยุงได้แน่นอนครับสูตรนี้ครับ เสร็จน้ำยาของเราแล้วครับให้เรามาตัด ขวดน้ำครับ นี่ครับให้เราตัดขวดน้ำแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปใส่ครับ ใส่มะกรูดของเราครับ แล้วก็น้ำครับตามด้วยน้ำ นี่ครับ เสร็จแล้วครับได้แล้วครับ เพียงเท่านี้แหละครับคุณผู้ชมครับเราก็นำไปวางตามซอกมุมตามตู้ ใต้โต๊ะหรือว่าตู้กับข้าวหรือว่า ในห้องน้ำก็สามารถวางได้หมดครับ แบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ถ้าน้ำมันน้อยเกินไปนะครับให้เราใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับถ้า กลิ่นมันไม่มีหรือว่ากลิ่นมันหมดนะครับเสร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับ น้ำยาไล่ยุงของเรา สูตรสมุนไพรในวันนี้ครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ ในการทำน้ำยาไล่ยุงด้วยสมุนไพรในวันนี้ครับ ไปนะครับเรานำไปวางตรงที่มียุงด้วยกันเลยนะครับครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยเวลายุงบินมาครับหรือว่ายุงได้กลิ่นนะครับ หรือว่ายุงมาสัมผัสนะครับ เราก็วางตรงนี้แหละครับตามตู้ ตามมุมอับๆนะครับเวลามันได้กลิ่นนะครับหรือว่ามันมาสัมผัสนะครับมันก็จะหนีไปเลยนะครับ เพราะว่ากลิ่นหอมระเหยมันออกมาจากผิวมะกรูด และน้ำส้มสายชูนะครับ เพียงเท่านี้แหละครับคุณผู้ชมครับไม่ยากเลยครับในการไล่ยุงครับด้วยสมุนไพร ของเราในวันนี้ครับ หวังว่าคงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับในห้องน้ำเราก็สามารถวางได้ครับ สามารถไล่ยุงได้ด้วยนะครับ และยังมีกลิ่นหอมสามารถดับกลิ่นในห้องน้ำได้เหมือนกันครับ สมุนไพรบ้านๆของเราแบบนี้ครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ สามารถนำมาไล่ยุง ในห้องน้ำ ได้ด้วยเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ